覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかもを笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。
<laughs> สวัสดีเพื่อนชาว Seven Knights ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงเรื่องข่าวสารนะสำหรับเกม Seven Knights ที่บอกว่าอะไรนะวันที่ 13 มีนาคมจะเปิดให้ลงทะเบียนใช่ไหม แต่ผมบอกก่อนนะครับว่ามันผิดพลาดทางของเกาหลีโดยตรงเลยคือ เขาจะเปิดแค่เซิร์ฟ KR เท่านั้นนะครับ จริงๆอะเขาบอกมาแล้วว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนทั่วโลก แต่ว่าพอรับหลังมาเขา เปิด ให้ลงทะเบียนแค่เซิร์ฟบ้านของเราเท่านั้น ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเขาไม่เข็ดเหรอ เขาไม่หลาบจำเหรอ เขาหรืออะไรยังไงผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาคิด ผมดูตัวอย่างมาแล้วว่า เซิร์ฟของKR ผมยกตัวอย่างเลยกันนะครับ Seven Knights Revo เปิดแค่เซิร์ฟเดียวให้ลองเล่นสุดท้ายก็ไม่ได้เปิดทั่วโลก นี่คือสิ่งที่มันยังไม่หลาบจำไง คือมึงทำ2เซิร์ฟไม่ไหวเพื่อน มึงทำไม่ไหวหรอก ยังไม่เข็ดแต่คิดดูแล้วกัน ยัง จะใช้มุกเดิมอีกอะ และยังจะลองอะไรที่มันแบบตัวเองพลาดไปแล้วอะ รู้ว่าตัวเองอะอยากจะมีการเปิดลงทะเบียน ตัวเองอะอยากจะลองก่อน อยากจะมีการทดลองตัวละครว่าskill มันเป็นอะไรยังไงบ้างนี้ แล้วก็เนื้อเรื่องมันพอไหม แต่มึงไม่เข้าใจสิ่งที่มึงแบบทำลงไปเว้ย คือมันพลาดไปแล้วอะหลายครั้งอะคนเขาไม่ให้อภัยหรอก ตอน Seven Knights ภาคแรกมีปัญหา เองก็ไม่ได้สนใจอะไร ตอน Seven Knights 2มีปัญหา เองก็เริ่มปล่อยลอยแพ และพอ Seven Knights Idol อยู่เรื่อยๆ เองก็แบบไม่ได้สนใจขนาดนั้น พอ Seven Knights Re:BIRTH ใกล้จะเปิด เองก็ไม่ได้ take care อะไรเลย ก็นั่นแหละผมสไตล์ตามแย้เหลืองเนี่ยที่คิดเอาไว้ แค่เริ่มก็มีปัญหาแล้ว มันก็เริ่มที่จะเป๋ๆนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ถือว่ายังพอให้อภัยได้ แต่อย่าให้มีครั้งที่2 มีครั้งที่2แน่นอน ไม่ว่ามีครั้งที่10เลยก็ว่าได้ คือเกมค่ายเนี้ยมันไม่หลาบจำไง เกมที่มีบทเรียนมาก่อนชัดเจนที่ผมพูดไปก็มีบทแล้ว แต่สิ่งที่มันไม่ได้รับรู้เลยคือเรียนรู้จากเกมค่ายอื่นเว้ย คือเกมที่อยากจะเปิดจริงๆและอยากจะดูแลผู้เล่นจริงๆอ่ะเขามีเยอะทุกคนผมบอกเลยว่าเกมค่ายเนี้ย ไม่ได้ดีอะไรณเวลานี้เลย คือสมัยก่อนน่ะถ้าโหโยเปิดอะบอกเลยว่าไอ้เกมนี้มันไม่แดกอะไรหรอกมันก็เป็นแค่ เกมชั่วคราวแบบเสพความสุขไปวันๆนั่นแหละ ผมอาจจะพูดแรงไปนิดนึงนะหรือว่าอาจจะพูดที่เสียหายแต่ว่ามันคือความจริงไง คือ เอาตังค์เราไปแทนที่จะเอาไปแบบบริหารดีๆแต่สิ่งที่มันทำคืออะไร เอาไปเปิดภาคใหม่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้ สนใจอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง ผมสนใจแค่เกมค่ายโหโยเท่านั้นโหโยเขามีการบริหารพนักงานที่ดีมากแล้วก็มีการส่งเสริมด้านการบริหารเกมที่แบบโคตรจะคุ้มค่าแล้วก็เสียเงินได้แต่ว่า อย่ามีผลต่อชีวิตจริงล่ะคือเกมค่ายโหโยผมชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่เขาเอาเงินเราไปอ่ะแต่ว่าเขาเอาเงินไปใช้บริการที่ดีมากคืออะไรคือไปโมเดลตัวละครให้สวยขึ้นไปทำเรื่องดีขึ้นแล้วก็ออกแบบ skill ตัวละครให้มันอลังการมากขึ้นต่างๆเลยผมมองว่าเกมค่ายนี้ไม่ดูมันมีสุดแล้ว ซึ่งต่างจากเกมไอ้ค่ายนี้ผมบอกว่าเกมค่ายนี้เป็นค่ายที่ส้นตีนมาก ผมด่าตรงไปเลยไงจะได้จบ บทเรียนที่มึงมันไม่จำเลยคืออะไรเปิดเซิร์ฟแยกไง คือเองเปิดลงทะเบียนแล้วไง ถ้าเปิดลงทะเบียนแล้วคนไม่เล่นเท่านั้นแหละ ไอสิ่งที่มันทำมันเนี่ยคือมันบริหารไม่ไหวเว้ยไอ2เซิร์ฟเนี่ยเข้าใจไหม ไอ2เซิร์ฟรวมกันเนี่ยหรือว่าไอ2เซิร์ฟแยกกันเนี่ยไอเซิร์ฟ KR กับเซิร์ฟ Global เนี่ย มันชัดเจนแล้วว่า skill มันไม่เหมือนกันมันมีการ nerf นู่นนี่นั่นลงและก็อีกอย่างนึงคือตอนมาเซิร์ฟ ของ Global ตอนเข้าจริงแล้วมันมีผลหรือไม่มีผลนี่ก็อีกเรื่องนึงเลยแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ มันจะเลื่อนทำไม คือเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ควรจะเขียนให้ชัดเจนจะได้รู้ไงว่ามันควรจะลงทะเบียนอะไรยังไงวันที่เท่าไหร่หรือว่าแค่เซิร์ฟตัวเองแต่นี่คือเหมือนเขาตีไม่แตกเว้ย ว่า เขาลืมพิมพ์ไงประมาณว่าเปิดแค่เซิร์ฟประเทศเรานะประเทศคุณเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์รอไปก่อน คือจะได้เข้าใจไงแต่สิ่งที่เขาทำแล้วมันคืออะไรคือบอกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียน ทั่วโลก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรคือการโดนบิด ICM ลูรี่กูจำมึงได้นะไม่ใช่ขอให้ผม กูจำมึงได้นะคิม จำได้นะ ผมบอกเลยว่า Seven Knights น่าจะขาดทุน ผมกล้าพูดเลย ยับยับแน่นอน ทุกคนว่าเกมนี้จะเปิดได้ถึงปีไหมผมค่อนข้างมั่นใจว่า น่าจะไม่ถึง อ่ะปีนึงก็ได้ปีนึงปีเป๋2 ปีก็เริ่มเท3 ปีก็ช่างหัวแม่งมัน ประสบการณ์บอก มันฟ้อง ว่าคุณไม่รักเกมแค่นั้น คือผลประโยชน์อะสำคัญเพื่อนๆเชื่อไหมถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์อะเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่ดีมาก แต่เกมที่ค่ายดังเขาทำมาแล้วไง ว่าจะเป็นค่ายของเขาเรียกผม ลืมชื่อค่ายเป็นค่ายน้องใหม่อะของ อูว่า ค่ายนั้นแบบคือชัดเจนว่าเขาก็รักเกมเขาเปิดมาค่อนข้างจะ1ปีแล้วก็ชัดเจนว่าเขาใส่ใจจริง แต่ถ้าเกมค่ายนี้เปิดอะ กูว่าไม่รอด ผมเห็นภาพถึงความชิบหาย ในอนาคต มันจะ เจ็บปวดรวดร้าว คือภาคแรกมันเปิดได้ก็เพราะไม่ได้มีคู่แข่งไง คู่แข่งมันเลยแค่Summoner War ค่ายระดับกลางๆสู้ด้วยกัน แต่ตอนเนี้ย ค่ายที่ไม่ควรจะสู้ได้เลยคือ Star Rail ซึ่ง Star Rail ทุกคนเชื่อไหม มันหิ่งแล้วอ่ะคือมันขึ้นไปแบบจุดสุดยอดแล้วอ่ะซึ่งไอเกมค่ายนี้มันยังไม่ได้เปิดแบบมันยังอยู่แบบพื้นดินอยู่เลย ซึ่ง Star Rail มองว่าเอ็งจะทำได้เหรอมองจากข้างบนลงมา เอ็งไม่สามารถที่จะขึ้นมาเทียบฉันได้หรอกเพราะฉันคือห่วงโซ่อาหารแนว turn-based ณปัจจุบันนี้ <sighs> เหนื่อยใจว่ะ ไม่รู้ว่า dev เขาคิดอะไรหรือว่าผมคิดมากไปเองนะ คือเข้าใจไหมทุกคนคือผมเป็น content creator ผมก็ต้องคอยสื่อสารว่าเขาจะมีการลงทะเบียนว่ามาลงทะเบียนวันที่3นะแล้วก็เตรียมตัวลงแต่สุดท้ายมันก็มาแก้ข่าวว่า เนี่ย ขอให้ลงทะเบียนแค่เซิร์ฟเรา คุณอยากเล่นคุณก็มา เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ ถามหน่อย ไม่มีเหตุผลเลย หรือว่าเหตุผลมันตะกะผมมันเพี้ยนไปเหรอ ผู้คนเข้าใจไหมคือสื่อสารออกมาแต่ต้องเด็ดขาดเว้ยไม่ใช่สื่อสารมาแบบนี้คือเข้าใจไหม ประกาศไว้ตั้งแต่แบบ อาทิตย์ที่แล้วอะ และเพิ่งมาแก้ตอนนี้ ซึ่งผมหาว่า fail ไหมมันก็ fail แต่ถามผมคาดหวังไหมไม่ เสียเวลาผมไหมเสียเวลา ผมไปทำค่ายจัด tier list Star Rail เล่นเกม Genshin กับของ ZZ แล้วก็ดูเรื่องบูว่ายังสนุกกว่าลอยค่ายแย่เหลืองเปิดแล้วงี้ดีกว่า เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ขยับไงอย่างที่บอกว่า บนเวทีอ่ะพูดซะใหญ่โตแต่การกระทำที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดูดีเลยเว้ยมันดูแบบเสียเวลาผมเสียเวลาใครหลายคนไง หรือว่าเสียเวลาทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ตาม ผมจะไม่ด่าโดยตรงแต่ผมจะสะกิดแค่ทางอ้อมกันว่ามันไม่โอเคนะ วันหลังถ้าจะสื่อสารออกมา ก็ให้มันดีๆหน่อย ถ้าคุณจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะผมบอกเลยว่าต่อให้เกมเปิดนานๆนะก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี เพราะคุณไม่ได้รักเกมไงคุณมันเห็นแก่ผลประโยชน์แค่นั้นแหละ จบไหม อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะว่าผมเองก็ มีสิ่งที่สำคัญจะต้องจัดการแล้วก็ต้องรอ ถ้าผมรอได้ไหมรอได้แต่มึงเปิดไว้นะบอกเลยถ้ามึงเปิดเดือนพฤศจิกายนวันที่31อ่ะกูไม่โอเคนะ มึงต้องเปิดวันที่1พฤษภาเท่านั้นผมถึงจะโอเค แต่ถ้าเปิดขนาดนั้นน่ะมันต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ถ้าไม่เรียบร้อยและถ้ามีปัญหาเซิร์ฟเกาหลีมาของ global อีกกูบอกเลยว่ารอบนี้กูจะบอยคอตมึงแน่ และเกมค่ายมึงจะไม่มีวันที่จะเกิดแน่นอน โอเคเพื่อนสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนทุกคนนะบ๊ายบายเจอกันครับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายเจอกันบ๊ายเจอบ๊ายบายทุกคน